นะในคดีการชุมนุมปิดสนามบินคนไปปราศัยขึ้นเวทีโดนหมด นะครับนั่นหมายความว่ากรณีอย่างนี้เหมือนกับการทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วมีการจ่ายเงินค่าตอบแทนสนับสนุนเพราะมีการสัญญาผ่านโซเชียลมีเดีย นะครับกรณีนี้เข้าองค์ประกอบความผิดแน่นอนนะ แต่อย่างไรก็ตามก็อยู่ที่ ดุลพินิจของศาลว่าศาลจะตัดสินอย่างไรคดีนี้คงใช้เวลาต่อสู้ประมาณ 2-3 ปีนะครับแต่ มีถึง3คดี2คดีทำร้ายร่างกายอีก1คดีเกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมืองจับตามองให้ดีงานนี้ โอกาสที่จะหนีโอกาส สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพี่ศรีสุวรรณจรรยาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง ซึ่งนะฮะอ้ายศักดิ์นะฮะปรากฏว่าตอนนี้ถูกหมายจับ นะฮะที่ทำร้ายแลมโบ้ในทำเนียบรัฐบาลนะตั้งแต่ปี 2564 เรียบร้อยโดนคดีเพิ่มเติม นะครับในต่างจังหวัดอีกหนึ่งคดีซึ่งตำรวจได้เรียกตัวให้ไปรายงานตัวคดีที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายพี่ศรีสุวรรณจรรยานะครับเพิ่มเติมและตอนนี้จะมีการเอาผิดกับผู้บริจาคซึ่งตอนนี้ได้เงินนะฮะถึง6ล้านกว่าบาทก็เท่ากับรางวัลที่1เลยทีเดียว
ลุงศักดิ์มาแล้ว ลุงศักดิ์ครับลุงศักดิ์ลุงศักดิ์ ลุงศักดิ์ ลุงศักดิ์ลุงศักดิ์ลุงศักดิ์ ลุงเป็นนักมวยหรือเปล่า ลุงศักดิ์มาแล้ว
เดี๋ยวออกมา
ไป
ไป
พี่ศักดิ์ครับพี่ศักดิ์ครับ รู้สึกยังไงบ้างพี่
ก็โอเคเจ้าหน้าที่เราทำตามเขานั่นแหละ เดี๋ยวค่อยให้ข่าวทีหลัง
ตกลงนี่ใช้ลุงศักดิ์หรือใช้ลุงศักดิ์หรือลุงวิทย์ฮะ
ผมชื่อจริงวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล ชื่อเล่นชื่อศักดิ์
อ๋อชื่อเล่นชื่อศักดิ์
ครับช่อง YouTube ผมศักดินาเสื้อแดง
อืม
กังวลไหมครับลุง
ไม่กังวลครับผม ก็เรื่องที่ตบแลมโบ้
อืม
ผมก็โอเคเพราะวันนั้นผมเพียงแต่ตำหนิเจ้าหน้าที่ว่าวันนั้นหลังจากผมตบแล้วผมก็ไปมอบตัวแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าผู้กรณีผมจะดำเนินคดีผมช่วยโทรหาผมหน่อย
อืม
ผมจะมามอบตัวมีบันทึกประจำวันเรียบร้อยแต่ทีนี้ผมมาตำหนิว่าทำไมไม่โทรหาผมปล่อยให้ออกเป็นหมายจับได้อย่างไร
อืม
ผมขอตำหนิอันนี้จริงๆไม่มีหมายเรียกไม่มีก็เจ้าหน้าที่ไปควบคุม
มีหมายเรียกก่อนไหมครับคดีนี้
ไปเชิญผมมานี้ไม่ได้ควบคุมไปเชิญผมมานี้ด้วยมีหมายจับ
อืม
จากคดีสน.ดุสิต
อืม
แล้วเรารู้ไหมครับว่าเขามีการแจ้งความอะไรไว้
นะครับ ผมก็ไม่ทราบนะฮะผมไม่ทราบเพราะผมบอกแล้วว่าผมไม่หนี ก็คือโทรหาผมผมก็มอบตัวก็แค่นั้นก็เราสู้กัน
อืม
มีอะไรเราคุยกันมันชัดเจนอยู่แล้วเพราะต่างส่วนตัวผมไม่ได้มีอะไรกับเขาไม่มีอะไรอคติกับเขา
อืม
ผมถือว่าเขาเป็นคนเสื้อแดงที่ในฐานะเป็นผู้ชายที่เคยพึ่งพากินข้าวหม้อเดียวกันแล้วทำไมพอถึงจุดจุดหนึ่งต้องไปเหยียบหัวคนหนึ่งเพื่อเอาตัวรอด จิตวิญญาณผมเป็นแบบนี้เท่านั้นเองที่ผมไม่ตบเขา
อืม
ถ้าผมจะสวนเนี่ย ผมว่าไม่คณามือผมหรอกจริง ๆ อย่าลืมนะผมเป็นเด็กเกษตรแม่โจ้นะ มันฟิตร่างกายอยู่ตลอดเวลานะ
ผมเรียนตรงๆผมเคยเป็นอดีต CIA ฝึกการสู้อยู่แล้ว ผมเพียงไม่อยากทำให้เขาหนักเกินไปเท่านั้นเอง ถือว่าผมออมชอม ผมถือว่าผมออมชอมแต่ถ้าผมเอาเต็มที่หนุ่มเสื้อขาวก็เอาผมไม่อยู่ เงินบริจาคใคร6 ล้าน ใครเป็นคนพูด สื่อคนไหนออกมา
เห็นมีคนมาถามสองสามคนแล้ว
หลายเพจคุณเอามาจากไหนคุณอย่าใช้ระบบราชการนายโดยการนำของนายประยุทธ์จันทร์โอชาแบบละเมอหรือเพ้อ มึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าหรือเปล่า6 ล้านไอ้ส้นตีน มึงเปิดบัญชีกับกูหรือเปล่า ถ้าไม่ได้มึงต้องให้กู6 ล้านนายสัตว์นรก ไอ้เพจส้นตีนไหน กูไม่ได้หาเด็กแบบนี้
ในเชิงปรากฏการณ์เจ้าตัวก็ยอมรับ นะครับในขณะที่มีการไปออกรายการโหนกระแสทางช่อง3นะตำรวจก็เอาหมายจับที่มีอยู่เดิมเนี่ยนะฮะในปี 2563 64 เนี่ย เข้าทำการจับกุมซึ่งเป็นหมายจับของแลมโบอีสานจับกุมเสร็จเรียบร้อยนะฮะเจ้าตัวก็ยังไม่สลดนะบอกไม่สบายสู้ได้อยู่สู้ได้ก็ต่อมาก็ขี่มอเตอร์ไซค์บอกมีคดีอีกคดีหนึ่งแล้วก็จะไปมอบตัว นะครับในท้องที่ที่ทำร้าย นะครับพี่ศรีสุวรรณจันยา ในคดีแรกคดีแรมโบ้อีสานตำรวจให้การประกันตัวเป็นเงินจำนวน 40,000 บาทนะครับและ คดีของพี่ศรีสุวรรณจันยาเนี่ยเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะฮะก็จะไปมอบตัวนะครับและก็ยังมีคดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมืองนะอ้ายศักดิ์เนี่ยปรากฏว่านะฮะเป็นกลุ่มม็อบทะลุแก๊สนะฮะของกลุ่มเสื้อแดง ตั้งนะฮะ ช่อง YouTube ขึ้นมาไลฟ์สด นะครับชื่อว่าศักดินาเสื้อแดงขึ้นมานะครับแล้วก็มีข้อความนะแล้วก็บอกไปชุมนุมทุกครั้งที่ผ่านมาจากประวัติ ก็เคยเป็นช่างนะฮะตัดผ้า นะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเจ๊งในยุคสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ประเด็นที่น่าสนใจคดีนี้ ติดคุกหรือไม่ ในเชิงงานสังเคราะห์ฮะคดีนี้ โอกาสติดคุกสูงนะ เพราะ จุดที่เกิดเหตุแต่ละจุดอุกอาจทั้งนั้นเลยนะครับในสถานที่ราชการเช่น ทำเนียบรัฐบาล นะครับมีการออกหมายจับตั้งแต่ปี 2564 คดีค้างเก่าในทำเนียบรัฐบาลนะขณะแลมโบอีสานเนี่ยเสกสกลนะกำลังเดินอยู่เนี่ยรับคำร้องเรียนของประชาชนอยู่ก็เข้าไปชก แลมโบอีสานแลมโบอีสานก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร นะครับและ มีคดีชุมนุมนะฮะซึ่งเขาก็ยอมรับว่าตำรวจโทรมาละเรื่องคดีชุมนุมคดีเรื่องกรณีนี้เกิดขึ้นจากอะไรหลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีการประชุม นะครับให้นโยบายกับตำรวจในสังกัด <coughs> ปรากฏว่าก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วก็มีการตรวจสอบประวัติคีย์คอมพิวเตอร์ปุ๊บโอ้โหเจอหมายจับ นะฮะเจอหมายจับก็ดำเนินการตามกฎหมายไปจับคาช่อง3เลยนะฮะซึ่งคนละคดีกับ พี่ศรีสุวรรณจันยาในคดีนี้ นะฮะและทั้ง3คดีเนี่ย ก่อเหตุ2คดีเนี่ยในสถานที่ราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าในสถานที่ราชการก่อเหตุไม่ได้ต่อไปก่อเหตุจับเลย นะครับซึ่งเป็นการกระทำที่เขาเรียกว่าอุกอาจอย่างมาก นะครับเรื่องนี้ในเชิงงานสังเคราะห์ยืนยันเลยคดีลักษณะเช่นนี้โอกาสที่ศาลจะ ดำเนินการสั่งลงโทษโดยไม่มีการรอลงอาญามีความเป็นไปได้สูง นะครับขณะเดียวกันผู้สนับสนุน อานนท์แกนนำม็อบ3นิ้วบอกโอ้ยสนับสนุนเนี่ยด้วยการให้เงินบริจาค นะครับด้วยการจ่ายเงิน ผ่านบัญชีถึง6,500,000 บาทเนี่ยมากกว่าถูกรางวัลที่1อีกนะรางวัลที่1 6 ล้านนี่6,500,000 บาท นะครับซึ่งแน่นอนนะผิดอยู่แล้วฮะยุยงสนับสนุนการเงินเนี่ยนะฮะเข้าข่ายองค์ประกอบตามมาตรา 84 นะครับตระเตรียมเนี่ยโดนอยู่แล้วนะฮะขณะเดียวกันทำร้ายร่างกายเนี่ยจำคุก1 เดือนปรับ ไม่เกิน 10,000 บาทเนี่ยอันเนี้ยโดนเป็นข้อหาหลักเลย นะครับซึ่งโดนข้อหาเพิ่มเติมที่พี่ศรีสุวรรณแจ้งความคดีดูข้อหาดูหมิ่นประมาทเนี่ยนี่ก็อีกข้อหาหนึ่งนะฮะซึ่งแต่ละข้อหาหนักๆคนสนับสนุนงานนี้ถ้ามีการเอาผิดนะฮะบางคนโอ้ยคุก ใส่ไม่ไหวหรอกสนับสนุนขนาดนี้คุกใส่ไม่ไหวคอยดูแล้วกันนะ หมายเรียกออกมาเนี่ยคุกใส่ไหวไม่ไหวคดีพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยโดนกันมาแล้วฮะ100 กว่าคนนะตอนนั้นก็คิดว่าคุกใส่ไม่ไหวหรอกจับไม่ได้หรอก โดนกันเรียบเลย นะในคดีการชุมนุมปิดสนามบินคนไปปราศัยขึ้นเวทีโดนหมด นะครับนั่นหมายความว่ากรณีอย่างนี้เหมือนกับการทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วมีการจ่ายเงินค่าตอบแทนสนับสนุนเพราะมีการสัญญาผ่านโซเชียลมีเดีย นะครับกรณีนี้เข้าองค์ประกอบความผิดแน่นอนนะ แต่อย่างไรก็ตามก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลว่าศาลจะตัดสินอย่างไรคดีนี้คงใช้เวลาต่อสู้ประมาณ 2-3 ปีนะครับแต่ มีถึง3คดี2คดีทำร้ายร่างกายอีก1คดีเกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมืองจับตามองให้ดีงานนี้ โอกาสที่จะหนีโอกาสที่จะติดคุก 99% เลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตริย์ตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ